โอ้ย
นี่น้ำหวานมันอยู่นะ
อันนี้คือฮังแมงขี้สูดครับพี่น้อง รังแมงขี้สูดนี่ เขาเลี้ยง กินน้ำด้วยเนาะพี่เนาะ
กินน้ำหวาน
กินน้ำหวานนะครับ นี่ รังมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่อื่นเขาเลี้ยงผึ้ง ผึ้งโพรง ที่นี่เลี้ยงแมงขี้สูด <laughs> แล้วแมงขี้สูดนี่เป็นตัวผสมเกสรของมะพร้าวด้วยนะครับ ถ้าใครมีสวนมะพร้าว เลี้ยงตัวนี้เพิ่มด้วย มันจะดีมาก พี่เขาเลี้ยงเยอะนะครับนี่ ภาษากลางเรียกว่าชันโรง ชันโรงบ่ โอ้ เลี้ยงเป็นแถวเลย
ทางใต้เขาเรียกอุง
ฮะ
ทางใต้เขาเรียกอุง
กุ้ง
อุ้ง อุ้ง ออ่าง สระอุ
อุ้ง
อุ้ง
ภาษาใต้เรียกอุ้งนะครับ นี่
ทางนี้ก็เรียกแมงขี้สูด <laughs> น้ำหวานเต็มเลย ยังไม่ได้
นี่เจ้าของ
ยังไม่ได้ เจ้าของคนเดิมอีกวะ
<laughs> เจ้าของเป็นคนใต้นะครับ <laughs> มาเอาเมียผู้ไทย เดี๋ยวให้พี่เขาเปิดให้ดู ว่ามีไหม
สดๆ นี่
โอ้ย
นี่น้ำหวานมันอยู่นะ มันจะมีสามส่วน ส่วนน้ำหวาน ส่วนไข่ แล้วก็ส่วนอาหารเกสรเนี่ย
ไข่ก็กินได้ไหมพี่
ไม่ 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 มันไว้ขยายรัง
โอ้ ไว้ขยาย
แต่ถ้าจะเอาก็เปิดในตัวนี้แหละ
นี่
แผ่นพลาสติกนะ
รังไม่ใหญ่นะครับ
แล้วก็
รังบ่ใหญ่
ตัดเอาส่วนน้ำหวานออก แต่ส่วนมากจะทำพร้อมขยายรังนะ
นี่แบบนี้เด้อ ฮังนี้น้อย
หนักอยู่ บางคนกลัวมันตอมตา
ยุ้มหัว สวนเกษตรผสมผสานครับ
อันนี้เป็นพืชรองรับสวนยาง หลังจากตัดยางออกก็จะมีพืชอื่นเสริม
นี่เลยผักหวานบ่
อันนี้ก็เรียกผักเหลียง
ฮะ
ทางใต้คล้ายๆผักหวานใต้แบบนั้นน่ะ
โอ้ ผักหวานใต้นะ
มันก็เรียกผักเหลียง
โอ้ย ไม่เคยเห็นแล้ว
ผักเหลียงใช้ผัดกับกุ้ง ผัดกับไข่ ใช้ผัดใบมันก็จะหวานๆ คล้ายผักหวาน
พืชจากทางใต้นะครับ นี่
ก็เรียกผักเหลียง
เกษตรกรทางใต้ขึ้นมาทำ <laughs> ถิ่นผู้ไทย
อันนี้มังคุด
มังคุด
2-3 ปีก็น่าจะเริ่มนั่นแหละ
ปลูกไว้เต็มเลยทั้งเงาะ เงาะ มังคุด
ลองกอง
<laughs> ลองกอง
ต้นโตๆ นะ ลองกอง เป็นไม้ในร่ม ถ้าเงาะมันไม้กลางแจ้ง